ตลอด ประมาณ2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทราบกันดีว่าพี่อ๋อม ป่วยอะค่ะก็ต้องบอกว่า พี่อ๋อมเข้มแข็งมากอดทนมากๆแล้วก็ ดูแลทุกคนในครอบครัว จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย เขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนสุดท้าย
เขาพูดเสมอค่ะว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เนี่ยเศร้าเศร้าไปด้วย
เป็นอีกหนึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ยากเกินจะทำใจสำหรับการจากไปอย่างกระทันหันของนักแสดงหนุ่มชื่อดังวัย 39 ปี อย่างอ๋อม อรรคพันธ์หลังรักษาตัวจากโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมานานกว่า 2 ปี โดยล่าสุดทางด้านครอบครัว ทั้งคุณแม่และน้องสาว รวมถึงภรรยาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการสูญเสียในครั้งนี้
ขออนุญาต ตอบในภาพรวมแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าตลอด ประมาณ2ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เราทราบกันดีว่าพี่อ๋อม ป่วยอะค่ะก็ต้องบอกว่า พี่อ๋อมเข้มแข็งมากอยากให้ทุกคน รับทราบตรงนี้ว่า อดทนมากๆแล้วก็ ดูแลทุกคนในครอบครัว จนถึงวินาทีสุดท้ายเลย ยังพยายามแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งทั้งกายแล้วก็ทั้งใจให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะที่มาช่วย ส่งพี่อ๋อม ก็ อยากให้ทุกคน มีแต่ภาพความทรงจำดีๆ ของนักแสดงที่ชื่ออรรคพันธ์ ณ มาศนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าตลอดเวลาที่เขาสู้กับโรคนี้มาเขาแข็งแกร่งมากๆจริงๆค่ะ
แม่ค่ะสุดท้ายค่ะคืออ๋อมเป็นคนน่ารักเนาะแม่เนาะ คือเราดูแลกันมาคือเป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้ความรักอ๋อมเยอะมากเลย
แม่ก็ดีใจค่ะทุกคนมากันเยอะแยะทุกคน ก็พูดถึงลูกในแง่ดีมากๆแม่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเขา
ค่ะในช่วงสุดท้ายได้คุยกับอ๋อมอ๋อมก็เป็นไงบ้างเอ่ยคุณแม่เขา
เขาคุยกับแม่เหมือนปกติเลยไม่ได้ว่าสั่งเสียหรือจะไปอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ของกันและกันดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
อ๋อมยังห่วงอะไรอีกไหมคะคุณแม่ขา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะค่ะ
เราคุยกันแล้วก็ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ
เหมือนพี่อ๋อมก็บอกพี่ต้าไว้ว่าแบบไม่อยากให้ทุกคนเศร้าถ้ามีวันนี้อะไรเงี้ยเขาก็บอกครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
เขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนสุดท้าย
เขาพูดเสมอค่ะว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เนี่ยเศร้าเศร้าไปด้วย
มีอะไรที่อ๋อมฝากฝังไว้ไหมคะ ฝากฝังไว้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเขาก็ทำไว้ทุกอย่างหมดแล้วก็ทั้งให้พ่อให้แม่ให้น้องให้หลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาพี่อ๋อมเขาทำหน้าที่เต็มที่เขาดูแลทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะใช่
ภูมิใจอะไรยังไงบ้างคะในตัวผู้ชายคนนี้ที่แบบดูแลมาเต็มที่ตลอด
คือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอะค่ะแล้วก็ทำอุทิศตัวเองทุกอย่างให้ครอบครัว ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆค่ะก็ไม่คิดว่าวันนี้งานจะมีคนล้นขนาดนี้ขอบคุณที่ทุกคนรักพี่อ๋อมนะคะก็จริงๆตลอดเวลาที่ไปไหนมาไหนทุกคนก็ยังพูดถึงพี่อ๋อมอยู่ทุกคนยังมีความรักให้พี่อ๋อมอยู่เสมอต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะขอบคุณนะคะ
อีจัน บันเทิงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์ด้วยนะคะ